วันนี้นะครับเราก็อยู่ในหัวข้อของตัวละคร meta นะครับหรือว่าทีม meta ต่างๆเนี่ยมันมีความจำเป็นหรือเปล่านะครับสำคัญไหมเราควรต้องปฏิบัติตามไหมหรือว่าเราควรต้องเล่นตามที่เขาแนะนำหรือเปล่านะครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันเนาะเผื่อหลายๆคนสงสัยนะครับว่ามันมียังไงมันเล่นแล้วมันดีไหมมันต่างจากเดิมหรือเปล่าหรือว่าถ้าหากอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยมันจะยากไหมมันจะต้องเสียทรัพยากรเยอะไหมหรือว่าต้องลองไปฝึกเล่นอะไรบ่อยหรือว่าต้องมากหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับผมก็จะมาอธิบายในส่วนนี้ให้ฟังเนาะสำหรับสายเปย์เกนชินผมขอเสนอบริการเติม Genshin Impact โดยใช้แค่ ยู ไอ ดี ของเพจพ่อมด Clever Pay โดยเพจเนี้ยเขาเติมโดยไม่ขอข้อมูล ไอ ดี Pass ใดๆจากผู้เล่นทั้งสิ้นทำให้ปลอดภัยหายห่วง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนแถมยังถูกกว่าเติมเองในเกมอีกแบบสุดๆเลยด้วยนอกจากนี้ทางเพจพ่อมดยังจัดโปรโมชั่นโดยใครที่นำโค้ดส่วนลดใน description ของคลิปนี้ไปแจ้งแอดมินตอนใช้บริการจะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับใครอยากใช้บริการสามารถคลิกลิงก์แอดไลน์หรือเพจตามลิงก์ใต้ description ได้เลยจ้าเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับตัวละคร meta นะครับหรือว่าคำ meta นะครับทุกคนต้องเข้าใจความหมายก่อนเนาะไอ้คำว่า meta นะครับมันย่อมาจาก Most Effective Technique Available นะครับหรือก็คือเทคนิคที่มีประสิทธิภาพสูงที่สามารถทำได้ในขณะนั้นนะครับมันหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าเทคนิคเนี่ยที่เราจะเอามาใช้ในเกมนั้นๆหรือว่าใช้ในเกมในณ patch นั้นๆหรือว่าณเวลานั้นๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและเวลาใช้งานทีมเหล่านี้หรือว่าตัวละครเหล่านี้นะครับจะทำให้ performance หรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยออกมาดีที่สุดนั่นเองนะครับหลักๆแล้วมันก็จะประมาณนั้นนะครับหรือว่าทีมที่เล่นได้ดีนั่นแหละถ้าพูดกันเป็นภาษาชาวบ้านนะเข้าใจง่ายๆก็คือทีมที่สามารถเอาไปเล่นได้ทุกคอนเทนต์อะไรเงี้ยครับเราๆนั้นแหละนะครับผมแล้วแต่เราจะเข้าใจเลยเนาะหรือว่าจะได้นำไปปรับใช้ในทีมนะครับหรือว่าจะได้เข้าใจเกี่ยวกับคำว่า meta สักทีนะครับว่ามันคืออะไรเนาะเผื่อใครมาเล่นใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับโอเคครับผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับไอตัวละคร meta นะครับมันเป็นตัวละครที่เล่นได้ดีมากๆอยู่แล้วเนาะก็คือสามารถที่จะนำไปเล่นได้หลากหลายทีมหลากหลายรูปแบบแล้วก็ทำให้ทีมนั้นๆนะครับมีประสิทธิภาพหรือว่ามี damage ที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับณเวลานั้นๆซึ่งเราก็ได้ทราบไปแล้วนะครับซึ่งมันจะมีข้อดีและข้อเสียยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับก็ลองนั่งฟังเพลินๆไปก็ได้นะครับผมจะไม่ได้สรุปเป็นหัวข้อชัดเจนแต่ว่าจะพยายามแบ่งให้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับเนาะแต่เน้นว่าเล่าให้ฟังกันมากกว่านะครับเผื่อใครอยากฟังนะครับผมเนาะซึ่งข้อดีของตัวละคร meta นะครับหลักๆแล้วที่ผมพอจะเข้าใจนะครับหรือว่าพอจะศึกษามาแล้วลองเล่นมาตั้งนานแล้วนะครับนะแล้วก็ลองเล่นตามหรือว่าลองปรับปรุงดูแล้วเนี่ยมันสามารถนะครับที่จะช่วยเราเนี่ยสามารถเล่นเกมได้ดีขึ้นนะครับหรือว่าสามารถผ่านคอนเทนต์เหล่านั้นนะครับได้ดีขึ้นหรือว่าได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะคือต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนครับไอ้คอนเทนต์หลายๆอย่างนะครับที่มันอยู่ในเกมเนี่ยทุกคนสามารถใช้ตัวละครตัวอวยของทุกคนหรือว่าตัวละครที่ทุกคนปั้นมาเนี่ยผ่านได้หมดนะครับเนาะซึ่งอาจจะมีผ่านไม่ได้บ้างก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าทุกคนพยายามเล่นหรือว่าปั้นตัวละครให้มีประสิทธิภาพในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมเชื่อว่ามันผ่านอยู่แล้วเนาะเพราะเกม Genshin Impact เนี่ยก็จะทำเกมมาไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนหรือว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเน้นผู้เล่นนะครับได้เล่นและเข้าถึงทุกกิจกรรมนะครับผมแต่มันก็จะมีคอนเทนต์ที่เฉพาะทางอย่างเช่น Abyss อยู่นะครับอย่าง Perfect หรือว่าอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของคนแต่ห หลักๆแล้วเนี่ยตัวละคร meta ที่เราหยิบมาเนี่ยหลักๆแล้วเราจะไปเล่นใน Abyss กันนะครับหรือว่าใช้ในการผ่านกิจกรรมต่างๆที่มันมีความค่อนข้างยากหรือว่าต้องใช้ฝีมือนิดนึงหรือว่าต้องใช้การปั้นตัวละครที่ดีนิดนึงเนี่ยก็จะเข้ามาตอบโจทย์นะครับซึ่งมันก็มีแหล่งข้อมูลหลากหลายที่เลยนะครับที่จะทำให้เราได้ทราบถึงข้อมูลทีมเหล่านี้นะครับซึ่งทุกคนสามารถศึกษาได้ในหลากหลายช่อง YouTube เลยนะครับหรือว่าจะศึกษาผ่านเว็บไซต์ต่างชาติหรือต่างๆก็ทำไว้ลงเยอะแยะเลยนะครับที่นิยมนำมาเล่นกันนะครับซึ่งข้อดีเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับก็นั่นแหละสามารถเล่นได้ดีขึ้นผ่านคอนเทนต์ได้ดีขึ้นนะครับผ่านได้ง่ายขึ้นนั่นแหละเราอาจจะไม่ต้องฝึกฝนจนแบบโอ้โหแบบเล่นจนยากขนาดนั้นอะไรครับหรือว่า comp ทีมนั้นนะเวลาเล่นแล้วออกมาได้สมบูรณ์นะครับมันก็จะทำให้คอนเทนต์เนี่ยผ่านได้อย่างง่ายขึ้นและอาจจะไม่ต้องเหนื่อยมากนั่นเองนะครับและผ่านได้ดีด้วยเราก็จะรู้สึกพึงพอใจกับ damage ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งมันเป็นทีมที่หลายๆคนนะครับช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันคิดช่วยกันจัดแล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับดังนั้นเวลาเอามาเล่นเนี่ยมันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์นะครับเนาะกับคอนเทนต์นั้นๆนั่นเองนะครับและหลักๆเนี่ยการให้เราทำตามสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะช่วยประหยัดทรัพยากรที่อาจจะเสียไปได้โดยไม่จำเป็นนะครับก็สำหรับคนที่จริงจังนะเพราะบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สนใจทรัพยากรมากนะครับก็ขอแค่ปั้นตัวที่ชอบก็ได้แล้วนะครับคือหลายๆคนนะครับเขาต้องคิดหนักมากเลยนะว่าคอนเทนต์ตรงนี้ตัวละครตัวนี้ต้องใช้ของเท่านี้เท่านั้นเท่านี้อะไรครับวางแผนเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้ของเนี่ยมันเพียงพอกับตัวละครทุกตัวแล้วเวลาฟาร์มลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สูญเปล่าหรือว่าไม่เสียประโยชน์นั่นเองนะครับหลายๆคนก็จริงจังแบบนี้ก็มีนะซึ่งมันก็แล้วแต่แนวผู้เล่นที่เขาชื่นชอบนะครับหรือว่าอยากจะเล่นนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมเนาะหลักๆแล้วนะครับมันก็จะมีประสิทธิภาพมากนะครับสามารถทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปปั้นตามเอาไปเล่นตามได้หรือเอาไปแนะนำเพื่อนๆเอาไปแนะนำน้องๆเอาไปแนะนำใครก็ตามนะครับที่เล่นเกมนี้อยู่เหมือนกันแล้วรู้สึกว่ามันผ่านคอนเทนต์ได้ยากจังหรือว่าตัวละครที่เราจัดรู้สึกว่าจะไม่เหมาะกับด่านนั้นๆอะไรครับก็สามารถลองเอาตัว meta หรือว่าทีม meta ทีมที่นิยมนะครับหรือว่าทีมที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่สามารถทำได้ณขณะนั้นนะครับลองผ่าน Abyss ห้องต่างๆดูหรือว่าผ่านคอนเทนต์ต่างๆที่เราอาจจะผ่านไม่ได้ก็ต้องลองไปศึกษาดูนะครับซึ่งมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับแต่อาจจะพูดว่าข้อเสียได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะมันคือข้อสังเกตดีกว่านะครับเพราะหลายๆคนนะครับก็จะมีสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบแล้วก็สิ่งที่ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งข้อสังเกตที่ผมอยากจะยกขึ้นมานะก็คือทีมนั้นๆเนี่ยอาจจะเป็นทีม meta ก็จริงแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคุณคุณอาจจะเล่นตัวละครเหล่านี้แล้วคุณไม่ชอบคุณเล่นแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เข้ากับคุณเลยนะครับผมไม่ชอบ mechanic นี้ครับพี่ผมไม่ชอบเลยเล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เข้ามือนะครับเล่นแล้วมันรู้สึกยากเกินไปมันหลาย rotation เกินไปมันต้องวนทีมเยอะมันต้องกดตัวที่ผมไม่ชอบอะไรเงี้ยครับหลายๆอย่างมันก็รู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกไม่พอใจในทีม meta นั้นๆเราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับเพราะว่าทีมอื่นๆเนี่ยก็สามารถผ่านคอนเทนต์ได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณปั้นมาได้ดีพอหรือว่าสามารถเล่นได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันผ่านได้ครับแต่อาจจะผ่านได้เท่าที่คุณพอใจไหมอันนั้นคำตอบอยู่ที่คุณนะครับถ้ามันผ่านได้เท่าที่คุณพอใจนะครับก็โอเคแต่ถ้าเกิดมันผ่านไม่ได้คุณก็ต้องลองศึกษาหาข้อดีข้อเสียหาจุดบกพร่องของคุณดูนะครับว่าเอ้ยตรงส่วนไหนที่มันสามารถปรับปรุงได้ตรงไหนที่มันแก้ไขได้หรือว่าเอาทีม meta นั้นๆหรือเอาตัวละคร meta นั้นๆนะครับไปปรับใช้นะครับซึ่งตัวละคร meta นะครับต้องบอกเลยนะปัจจุบันมีเยอะมากนะครับอย่างอายากะก็เป็นที่นิยมนะครับอายากะหูเต่าหรือว่าจะเป็นตัวละครอื่นๆที่มาใหม่อย่างพี่แต้มเนี่ยก็เป็นที่นิยมนะครับจริงๆมีหลายตัวนะครับแล้วแต่ว่า patch นั้นๆหรือว่าช่วงตัวละครนั้นๆนะครับมันก็แล้วแต่ Abyss patch นั้นๆนะครับหรือว่าแล้วแต่ ตัวของมอนในรอบนั้นๆนะครับว่ามันออกแบบมาสำหรับตัวละครไหนหรือว่ามันจะอวยตัวไหนจะนิยมตัวไหนเนี่ยครับมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยผมต้องขอย้ำอีกทีนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นตัวละคร meta หรือว่าทีม meta ที่เขาจัดออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันสมบูรณ์นะครับคุณต้องเข้าใจนะครับว่าคุณอาจจะต้องกดตัวละครที่คุณอาจจะไม่ได้ชอบนะครับถ้าคุณชอบตรงกันมันก็ดีไปนะครับและคำว่า meta นะครับมันขึ้นอยู่กับณเวลานั้นๆนะครับมันจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะผมยกตัวอย่างเล่นๆนะครับสมมติอ่ะอายาโตะก็ได้นะครับสักหนึ่งตัวตอนนี้มันเก่งมากๆนะครับอ่ะตอนทุกวันนี้ก็เก่งนะครับถ้าพูดตามความจริงเนาะแล้วนานไปนะครับอาจจะมี Abyss ที่ไม่เหมาะกับอายาโตะขึ้นมาเงี้ยครับคุณก็ต้องลองดูนะครับว่าจะมีตัวไหนเข้ามาลง Abyss แทนได้ไหมนะครับมันไม่ได้หมายความว่าทีม meta ที่สร้างตั้งแต่ครั้งแรกหรือว่าปั้นตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมันจะเล่นผ่านในทุกคอนเทนต์นะครับแบบสบายเลยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทีมขึ้นอยู่กับมอนขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับที่มันจะสอดประสานกันให้มันสมบูรณ์ลงตัวเนาะดังนั้นทุกคนก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าเราก็ได้เข้าใจกันแล้วนะครับเนาะคำว่า meta คืออะไรนะครับและตัวละคร meta เนี่ยมันมีความจำเป็นไหมนะครับซึ่งผมก็ขอสรุปง่ายๆท้ายคลิปเลยก็แล้วกันนะครับตัวละคร meta นะครับถามว่ามีความจำเป็นไหมสำหรับผมผมให้มีความจำเป็นนะครับสำหรับคนที่ต้องการความจริงจังและต้องการผ่านคอนเทนต์ได้อย่างง่ายดายเนาะแต่สำหรับคนที่เล่นแล้วรู้สึกว่าฉันก็มาเล่นเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากมายเล่นเพื่อความสนุกสนานเล่นเพื่อความผ่อนคลายเล่นเพื่อความชอบอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องตาม meta ขนาดนั้นก็ได้นะครับอยากกดตัวอะไรก็กดอยากเล่นตัวอะไรก็เล่นนะครับเอาที่คุณพอใจเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณปั้นตัวละครเหล่านั้นไปได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นที่พอใจสำหรับคุณแล้วก็สามารถผ่านคอนเทนต์เหล่านั้นในเกมได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับแค่นี้มันก็เป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดในการเล่น Genshin Impact แล้วนะครับถ้าข้อมูลตรงไหนที่ผมตกหล่นไปผมต้องขออภัยจริงๆนะครับหลักๆวันนี้ก็จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักคำว่า meta นั่นแหละแล้วก็อยากให้รู้ว่ามันมีความจำเป็นไหมก็เท่านั้นเองนะครับมันอาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับจะได้ลองเอามาทำคลิปดูนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมก็บ๊ายบายนะครับ